สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป๊าดมือนี่เฮาคือโกดเหลือเดี๋ยว
พร้อมหน้า
เอา
สาวสาวสาว
พร้อมตา
พร้อม
เนาะ
ตัวทีมงานบุญพารวย
หน้าพร้อมตา
จักใบเท้านี่ ห้า
หลายอยู่
หกใบเถา
เออเอา
หก
ป้าอ๋อมาเห็นกล้องนี่นะโม
โอ้โอ้นั่นบอกหกใบเท้าบ่
ลบเข้ามาเนี่ยเตี้ย
หกใบเถาค่ะ
ค่ะ
เอา
เอาแนะนำตัวกันเด้อค่ะ
ไร
สวัสดีค่ะ นี่ใจบุญค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ป้าออ
เซียนน้อยพารวยค่ะ
ตาเขียวพารวยค่ะ
นำโชคค่ะ
เอาแม่
ตามหาโชคค่ะ
เอาว่าแล้วเดี๋ยว
สิพ่อง่ายบ่เนาะ
เจอุ พาเฮงค่ะ
บอกไงบ่เนาะค่ะจะตามหาโจกอยู่มื้อนี้เราสิมาแจ้งข่าวดีแม่แม่ FC เนาะค่ะ เลขลับ สาย14เนาะค่ะ ก่อนอื่นบอกไว้เลยว่า เลขลับสาย14ปล่อยมาให้แม่ไปตาม อิหยังเกาะมันจะหน่อย ออมสินเนาะ
ออมสินออมสิน
ค่ะ ไปตามออมสินก่อนวังหนึ่งไล่สดในเพจเว้าสู่ฟังเทื่อนึงแหละเพิ่นว่าแม่นอีหลีล่ะไปออกออมสินทุกงวดเลยว่าซั่น เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อเห็นหน้าทุกคนบ่มื้อนี้กับฝนตกไปไสบ่ได้ค่ะมานั่งกิมกันอยู่นี่ล่ะ ทุกคนเลย เอาเห็นทุกคนไปหน้ากล้องพารวย
บ่เห็นเบิด ข้างนั้นยังบ่เห็นนี่ทั้งคุณก็บ่เห็น
เห็นแล้วเห็นทุกคน เออเห็นแล้วเห็นทุกคนแล้ว
เห็นแต่นี่ ตาม
ยับเข้ามาอ่านตัว มันกล้องหลายมันสิมานั่งตักข่อยอยู่สิ
เชื่อเลิกเยอะ อยากซ้อยก็ได้สนะ
เอา
ค่ะ
เห็นอยู่ดอกเอาเห็น
ล่ะบ่เห็นเบิดก็ได้ดอก
มันกล้องมันไก่เนาะมันหลายกล้อง
เห็นจังน้อยก็สิจับได้อยู่ดอกที่
แต่กล้องเฮาก็ได้ดอก
ค่ะ
ยกแก๊งวันนี้
ค่ะ <laughs> เอามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบุญพารวยทุกช่องเลยเด้อค่ะ ไปเบิ่งช่องน้อยๆน้ำแน่ดีตูนเพิ่น เอาเว้าเลยบ่
เว้าตัว
เจะหน่อยไม่หยังเว้าสู่ฟังก่อนบ่ก่อนที่จะโจ้เลย
ก็เว้าโลดแล้วเนาะ
มี FC วางสิล่ะ ชอบเลขสูตรคำนวณของเซียนน้อยพารวยว่าสันหนูยังไม่ได้เข้าไปเบิ่งอยู่ อันคือสูตรซื้อว่าหยังว่าสันเพิ่นน่ะ
อันนี้
เลขสูตรที่เซียนน้อยลงช่อง
มันหลายสูตรเนาะสูตรหนึ่งกับ
เลขสามสูตร
ไล่สอนรายละเอียดของอันสูตรตัวไหว้ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเสี้ยนในตำนานบ่
แมนเที่ยในตำนาน
เสีย
อืม
ก็มี FC เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เข้าใจสินะก็เลยมาอธิบายให้เพิ่นฟังเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
เสี้ยนมาคือเปลี่ยนหนาทันทีบ่เห็น
เป็นวัด
เซียนน้อยย่านเอาวัดมาแปบ
เออเอาสนาปิดไว้
ค่ะย่านติดหมู่ก็เลย
ค่ะ
และเพิ่นเห็นดังตัว
ปิดหน้าไว้ซั่นเนาะ
<laughs> บ่ว่าสิเป็นเลขหลังกองสายเจอุก็ปล่อยไปให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ หมู่บ้านปูสมานทรัพย์อาจารย์ปู่สมโพธิก็ปล่อยเรียบร้อยแล้วเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวขอเว้าอันนี้ก่อน
เดี๋ยวขอเจอุป้าด้วยโอ้ยผ้าเฮงประชาสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมานี่สายเจอูมันบ่เลข
ค่ะ หลังกอง
หลังกอง หลังกองหรือข้างกอง
หลังกองหมอเขียนไว้หลัง
หลังกองค่ะ
โอ้หลังกองบ่จำเจ้าของบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
กองเนาะ <laughs>
นั่นล่ะไม่รู้เอามาจากไหนว่าซั่น FC ว่าน่ะ
ค่ะ
เออกะมีผู้คนใจดีให้มาล่ะค่ะ มาที่นี่เมื่อนั้นเป็นข้างล่างเนาะส่วนมากจะเป็นข้างล่าง แล้วอีกแค่2-3มื้อ สิเอาชุดสามตัวแตก
ตามตัวบน
มาให้เบิ่งเนาะค่ะ
ชุดแน่นบ่
ค่ะชุดไม่ชุดสามตัวแตกค่ะอันนั้นชุดล่างเด้
หันชุดล่างมันชุด
โอ้อันนี้คือรางเนาะ
แมน
บน
โอ้รอติดตามอีก
ค่ะ
2-3 มื้อเนาะค่ะ
รอติดตามนะคะ
ของป้าออกกับปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว
จ้าปล่อยแล้ว
ซอเกียวกับฟันไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฟันแล้ว
เพราะตามหาโชคดิไม่ยังฝาก FC ป่ะนี่
บ่มีค่ะแต่รอยยิ้ม
เพราะว่า มีแต่รอยยิ้ม
มีแต่รอยยิ้มน้อง
เย้
เมื่อนี้ครบแก๊งขาด 2 คนเนาะ
โอเค
ค่ะ
ขาดหมอลำปลายไส้ ค่ะ
ก็เจียวเลยบัดนี้
เจ้าเจียวมีหยังบ่ค่ะ
ว่าเจ้าสิฝากหยังนั่งจึง
เจ้ากับฟันแล้วเด้กับปากแล้วเนี่ย
มื้อนี้เรื่องว่าเขาจะไปอาจารย์วัดป่าน้ำเนาะไปเอาชุดแปดอรหันต์เพิ่นเนาะ
จ้า
ค่ะ
เพราะว่าวันนึงเขา91ตรงๆเลยดิเนาะ มันบอกหรือ 19
แมน
พุ่มงูเหลือม
91แต่ออกตัวกราฟค่ะ
พุ่มงูเหลือมมันแปดอรหันต์
แปดอรหันต์ค่ะ
ที่เขา
อาจจะเป็นผู้งูเหลือมน้ำก็ได้ ที่เขานะบอกแปดอรหันต์
เอาไปแล้วหันสองงวดแล้ว
ค่ะแต่ว่าอาจารย์มั่นใจได้ค่ะงวดนี้ว่าจะเขาเลขพุ่มงูเหลือม เพิ่นว่าจังซี่ล่ะมั่นใจมากๆเลยเพิ่นเลยโทรเอิ้นไปแล้วที่จริงว่าสิไปตั้งแต่เช้าแล้วบัดนี้ฝนมันตกเนาะ จะเลยเอาเป็นช่วงบ่าย เอา บัดนี้เตรียมสมุดเตรียมปากกาเด้อแคปหน้าจอเนาะ มาแล้วปล่อยเลยแล้วก็ล่อตัวเน้น รอตัวเน้นก่อนวันหวยออก2 วันค่ะ FC สับสนวางสิล่ะเอาเป็นหยังก็ต้องมาเน้น ก่อนหวยออก2 วันทุกอันแถมว่าแม่นเนี่ยค่ะหวยซองนี่คือวันจะเน้น ตอนเช้าวันหวยออกค่ะแล้วก็สาย14จะเน้นก่อน2 วันแล้วก็เลขมีที่มาก็จะเน้นก่อน2 มื้อค่ะแม่ไม่ต้องแยกแยะเนาะ ต้องแยกแยะก่อนบางคนคอมเมนต์มานะเห็นอยู่ในช่องใจบุญพาโชคค่ะนะ ค่ะเอาเจนสมมติปากกาแคปหน้าจอให้ยังไงเนาะจังสิเห็นเบิดทุกช่อง เป็นสิเห็นบ่
มันสิออกไปเบื้องพุ่นบ่
เอาไปถือบ่
โอ้มันสิเฮ็ดจังไดซั่น
เดี๋ยวไปกลับเอาก็ได้บ่เป็นหยัง
ตัก
เอากลับตัวเลขเอาเด้อ
เอาแต่ละช่องก่อนนะ
จ้า
เดี๋ยวจงปิ่นเอานี้ช่องป้าออก่อนนะ
เรานำโชค
ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะเอาป้าออถือเอา
แคปหน้าจอแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ค่ะ
จัดบ่คะ เอาช่องต่อไป
ค่ะ
ยกขึ้น
ยกขึ้นเลยนะ
จ้า
คุณบอก
ของเจอุ
ได้ก็ล่ะ
จะเดี๋ยวจังปิ่นเอาเนาะ
จอใหญ่อยู่
ค่ะ
ค่ะ
เด้ล่ะ
เอาต่อไปของคุณนำโชค
เอาต่อไป
ค่ะ นี่วันนี้นะ
ไป
เอากล้องหน่อยๆนี่ก่อน
ขยับไปเรื่อยๆ
ค่ะ อันนี้แคปหน้าจอนะคะ
เอาสูงๆอีกบานนี้
เดี๋ยวอีกสักหน่อยก่อน ตอนนี้อันสูงๆของคุณตามหาโชค
ค่ะ
เจอหรือยัง
เจอแล้ว
เดี๋ยวไปตามหาโชค
ค่ะ
ตามหาโชคนี่ก็เปลี่ยนซื้อมาจากอย่างนี้ค่ะ
เปลี่ยนมาจากทองพารวยค่ะ
โอ้ของพารวย
ค่ะ
อ๋ออันนี้ของตัวซื้อเอา
ของสอบเขียวฟ้าด้วยนะคะเด้อแคปหน้าจอไว้ค่ะท่าน FC ทุกท่านค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แนะนำให้เป็นแนวทางค่ะ
มาบัดนี้
ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะที่สำคัญเลยว่าเราไปตามอหย่างเตี้ยหน่อย น้องนัดเด็กสัมผัสผีเนาะที่สำคัญมีช็อตเด็ดด้วยกันเด้วันที่15น้องผีหน่อยจะมาบอกเพิ่น น้องผี
น้องพีหน่อยนัดบอกน้องนัดแม่นบ่
แม่นนี่เด้เขียนไว้พร้อม
วันที่ 15
ค่ะแม่น
เพิ่นมาเที่ยนึงแล้วล่ะ
เพิ่นมาแต่หนึ่ง
มาแต่ตอน
วันที่1มาสั่น
วันที่หนึ่ง
วันที่1ตอนแรกได้ถามว่าอีหลาจำเลขได้บ่จำบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าแปลกที่น้องผีมายามใดสิบ่ใส่เสื้อผ้าว่าซั่นเพิ่นว่า สิป๋ามาเบิดเลยผีเด็กน้อยว่าซั่น
ใส่เสื้อผ้าขาดๆหาลังเทีย
เนาะ ใส่กัดขาดแต่ว่า
อ้าวก็เคยเอาไปให้แล้วคือบ่มาเปลี่ยนเที่ย
เนาะเขาเอาไปให้เดือนหนึงอย่างนี้เนาะ
เอาไปให้แล้ว สิบ่นุ่ง
เพิ่นมามักบ่
จังว่า
คนโบราณบ่มักดิ
มันใหญ่โพดบ่มันใส่จังได
คนโบราณบ่ใส่ผ้าดิใส่กางเกง
คนโบราณ
อันละเพิ่นว่าเตียแต่จะส่งขาดมา
ใส่กางเกง ขากล้วยเสียบ่ใครนุ่งคนโบราณ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบอกเลขคือเพิ่นหยังเพิ่นบอกว่า วันที่จะ15จะมาอีกที
วันที่15น้องผีจะมากมาวันที่1กับวันที่15เนาะตามที่น้องนัดเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
ค่ะเดี๋ยววันที่15ตอนแลงๆเนาะก็สิพาไปตามอีกแต่ว่าตอนนั้นที่ เจอูพาแห้งกับเตี้ยนน้อยแล้วก็กับพี่แนนพารวยไปจุดธูปตัวนั้นมันเข้ามันบ่ค่ะ
เขาก็เขา
จุดธูปขอน้ำเพิ่น
978
มันออก97แม่นบ่ค่ะมื้อนั้น
ออก97
น่ะบ่แม่นช่วงนี้บ่เนาะที่ออก97เนาะแต่น้อยเนาะ ช่วงนี้ล่ะ น้องนัดเด็กสัมผัสผีนะคะ เอาวันนี้มีหยังฝากบ่ค่ะ มีหยังฝากแม่ FC บ่แต่ละช่องนั่งอยู่นี่
แนวฝากก็
<laughs>
บอกให้เรื่อยฝากช่องตัว
ฝากให้กดไลค์กดแชร์จังแหล้ว
ฝากช่องกดไลค์กดแชร์กดนะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะช่องต่อเขียวฝาก
ค่ะ
วัด
ไว้ในเด้อค่ะเด้อ
อืม เอาเว้าไปโลดเด้อ
ที่มาแล้วก็ขอบคุณเนาะค่ะ ที่ยังไม่เข้ามาเข้ามาแล้วก็กดติดตามนะคะ ทุกท่านเข้ามากับป้าบอกกันเข้ามาเด้อค่ะพี่น้อง
จักนาทีแล้วนี่เฮา
จักนาทีแล้วใกล้ไป
9 นาทีแล้วค่ะ
ไปได้เก้านาที
9 นาทีแล้วฝากช่องป้าอ๋อนำโชคในเด้อค่ะ ช่องคนแก่
เอ้า
ป้าอ๋อนำโชคค่ะ
เราไม่แก่เลยค่ะ
ส่งคนแก่ไป
แก่จังไดเป็นสาว แก่จังไดเป็นสาวอยู่
มีแต่ผู้สาวนี่เ
สาวเหลือน้อย
มีแต่ผู้สาวนั่งไล่ไล่
บิ่งในกล่องดูมีแต่ผู้งามๆพุ่นน่ะบึ
สาวเหลือน้อย
บ่ทัน้ได้แต่งงานอยู่เปล่าอะนะ
ย ค่ะ
เออสูตร
วันนี้ก็เตรียมเฮคือเก่าเฮยกช่องคือเก่าเนาะแล้วก็มือหวยออกเขาก็จะมาลุ้นเลขอยู่ที่โกดังบุญพารวยคือเก่าบางคนก็ว่าโอ๊ยถึงเลขหลายๆคือได้อยู่โกดังห้างแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เอาเงินไปซื้อเลขเบิดเด้แม่
โอ้ยมักเลขเล่นเลข ตามหาเลขก็ซื้อ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่เที่ยละกำสิ
แต่เลขละติ
เออกำลังอ่างนะ
เอาเว้าให้เพิ่นฟังดีๆกำลังสร้างบ้าน
<laughs>
เดี๋ยวก็จะได้ขึ้นบ้านใหม่แล้ว
ปีใหม่นี่ล่ะ
จะออกพรรษา
มาเด้
ออกพรรษาจ้ะ
อไผอยากมา
มาเด้อแม่แม่ FC
ขึ้นบ้านใหม่เนาะแจ้งข่าวไว้ซะก่อน
มาทำมาอันนี้นำกัน
ตัวมาทำกัน
ขึ้นบ้านใหม่
เป็นบ้านใหม่เนาะ
กำลังสร้างอยู่ค่ะ ตอนนี้อยู่โกดังไปก่อนน้ำก็ท่วมเนี่ย
เอา
เอาเบ้าไว้บ้านนี้ได้ไม่ได้ละไปดาบป้าออกก็แล้วเปียก
ฝนตก ฝนตกอีหลีได้อค่ะเบิ่งโหลดน้ำห้างลิ้นหน่อยพ่อเราตอนเนาะ10 นาทีแล้วเนาะ
จ้า
เอาสำหรับคลิปนี้เฮาเก่าซ้ำนี้ตัวเนาะค่ะ
เอาเท่านี้ละเดี๋ยว
ฝาก อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่องผู้เฒ่าป้าออนำโชคค่ะ
ค่ะ
คลิปต่อไปไปไหนครับไปหาอาจารย์บอก
ไปหาอาจารย์แล้วก็คิดว่าน่าจะไปพ่อเสิร์ชน้ำเนาะ
วัดป่า
ค่ะ
พ่อเสิร์ชหรือว่าอาจารย์ดงนาเพลินหลวงพี่โต่งแม่งสิราคาแม่แม่
ค่ะ มือนี้เนาะก็สิหลายคลิป
ค่ะ ค่ะแม่น ค่ะหลายคลิปแน่เนาะรอติดตามได้แม่เด้อ
รอติดตามไปเรื่อยๆเด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้เนาะ ค่ะว่ามีอย่างแล้วเฮาการ์ตูนห่านนะคะ
ค่ะ
โอนห่านตัวหมอลำคณะนี่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีค่ะ